สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook และแฟนเพจทางช่อง YouTube ทุกท่านนะคะ พบกันกับปัญญาแทรคเตอร์ค่ะ วันนี้อยู่กันที่สาขาสองนะคะ จะพามาชมนะคะ มารีวิวสินค้าเข้าใหม่ค่ะ กับแทรคเตอร์นะคะ จากค่ายคูโบต้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพามาชมนะคะคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ตัวนี้นะคะเข้ามาใหม่ๆ สภาพสวยมากๆนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ลองเข้ามาชมเข้ามาทดสอบขับได้เลยค่ะ ในส่วนของ คูโบต้า แอล ห้าสิบ คันนี้นะคะ ขนาดแรงม้าอยู่ที่ ห้าสิบ แรงม้านะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ power นะคะ เครื่องยนต์เป็นแบบ direct injection นะคะ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันค่ะ รถสภาพใหม่นะคะ สวยมากนะคะ ตัวนี้จดทะเบียนปี หกสอง นะคะ สวยๆ เดิมๆ พร้อมใช้ค่ะ พร้อมลุยงานทุกระบบนะคะ ในส่วนของตัวบอดี้สีสันชุดฝากระโปรงนะคะ เป็นสีสันเดิมๆจากโรงงานค่ะ ทางร้านนะคะ ตรวจเช็คปรับสภาพให้เพียงเก็บ งานสีชุดใบมีดดันดินคานล่างมาเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของคันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ต่อพ่วงให้ สอง ชิ้นเช่นเคยนะคะ มีชุดใบมีดดันดินแบบคานล่างนะคะของตราช้างนะคะ ติดตั้งมาคู่กับตัวรถนะคะ เอฟ ดี หนึ่งแปดหก ตัวนี้นะคะ ก็ กระบอกขึ้นลงไวนะคะ ตัวนี้ control ไวนะคะ ใช้งานได้คล่องตัวเลยค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์หลังคุณลูกค้าสามารถเลือกได้อีกหนึ่งชิ้นนะคะ รวมเป็น สอง ชิ้นค่ะ จดทะเบียนปี หกสอง นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ ชั่วโมงการทำงานค่ะ ทางร้านเปิดราคาไว้นะคะ ตัวรถพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงอีก สอง ชิ้นนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ยังสามารถต่อรองได้นะคะ จะส่งให้ฟรีในระยะทาง สามร้อย กิโลเมตรแรกค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าตัวจริงและทดสอบขับนะคะ ทดสอบระบบได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ สำหรับคันนี้จอดอยู่ที่สาขาสองนะคะ อันนี้เป็นรถใช้งานไล่นะคะ สภาพสวยมากๆค่ะ ระบบทุกอย่างปกตินะคะ ในส่วนของชุดยางนะคะ ก็เป็นยางคู่ตัวเดิมๆมาเลยทั้งสี่เส้นนะคะ เป็นโอตานินะคะ คู่ตัวจากโรงงานมาเลยค่ะ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อรองได้จัดส่งฟรีที่ สามร้อย กิโลเมตรแรกค่ะ รถจอดอยู่ที่สาขาสองนะคะ ร้านอยู่เยื้องกับบริษัทโรงสี ซี พี บ้านท่าค้อ ตำบลหนองบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ จะเข้ามาชมนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้ค่อนข้างออกไวนะคะ พี่ๆเพื่อนคนใดที่กำลังตามหานะคะ แล้วก็สนใจนะคะ ก็จะเดินทางมาก็สอบถามกับทางร้านมาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทดสอบระบบนะคะ เครื่องยนต์ของตัวนี้ให้ได้รับชมกันค่ะ ค่ะท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามากับทางร้านได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะคะ สามารถ add ไลน์ ไอ ดี ตามเบอร์โทรที่แจ้งไปหรือว่าโทรสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ในส่วนของคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ คูโบต้า แอล ห้าสิบ สวยๆ คันนี้นะคะ ปี หกสอง ค่ะ น่าใช้มากๆนะคะ แล้วก็สินค้าค่อนข้างออกไวนะคะ สนใจก็รีบๆสอบถามทักกันเข้ามาได้เลยค่ะในส่วนของคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตสินค้าใหม่ค่ะ คลิปหน้าจะเป็นรีวิวรายการไหนฝากติดตามไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ